สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพภวภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้น เพื่อที่จะถ่ายทอดผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับข้าวฟ่างก็เป็นพืชไร่ที่มีการส่งเสริมให้ปลูกกัน มีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับที่เหมาะกับทุกภูมิภาคของไทย แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าขณะนี้ผลผลิตของข้าวฟ่างไทยนั้นยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดลองชมช่วงนี้ครับแล้วลองดูซิว่าข้าวฟ่างสายพันธุ์ไหนที่จะเหมาะกับที่ดินของท่านผู้ชมครับ
ข้าวฟ่างเป็นอีกพืชหนึ่งที่ทนต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี ข้าวฟ่างจึงกลายเป็นพืชไร่ที่สำคัญในพื้นที่แห้งแล้ง ในประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวฟ่างประมาณ 500,000 ไร่ ผลผลิตข้าวฟ่างที่ได้สูงถึง 130 ล้านกิโลกรัมต่อปี ข้าวฟ่างโดยส่วนใหญ่ที่ผลิตได้จะถูกนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ ใช้เพาะเชื้อเห็ดและการบริโภค จากผลการวิจัยปรากฏว่าข้าวฟ่างมีคุณค่าทางอาหารสูง และมีต้นทุนในการผลิตต่ำ หากได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าสูงขึ้น จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะยกระดับข้าวฟ่าง เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรโดยตรง การผลิตแป้งจากข้าวฟ่างเป็นแนวทางที่มีความเป็นไปได้สูง และจะมีผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ ในเรื่องของการลดการนำเข้าแป้ง โดยเฉพาะแป้งสาลี ซึ่งมีมูลค่าการนำเข้าถึงหลายล้านตันในแต่ละปี ข้าวฟ่างในประเทศไทยก็มีมากมายหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว ทั้งข้าวฟ่างลูกผสม และข้าวฟ่างพันธุ์แท้
สำหรับข้าวฟ่างนะครับคำว่าข้าวฟ่างในเมืองไทยหรือในภาษาไทยของเรานี่ครับจะรวมถึงธัญพืชเมล็ดเล็กพวกหญ้าไข่มุกแล้วก็ ข้าวฟ่างหางกระรอก แล้วก็ข้าวฟ่างที่เป็นข้าวหญ้านกนะครับ รวมไปด้วยนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงในเชิงวิชาการแล้วข้าวฟ่างเรามักจะพูดถึงข้าวฟ่างที่ใช้เมล็ดนะครับเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ข้าวฟ่างใช้เมล็ดที่ใช้เป็นอาหารสัตว์นี้จริงๆแล้วก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ2กลุ่มคือข้าวฟ่างลูกผสมกับข้าวฟ่างพันธุ์ผสมเปิดนะครับ ซึ่งข้าวฟ่างลูกผสมส่วนใหญ่ก็จะผลิตโดยบริษัทเอกชนและจำหน่าย ภายในประเทศนะครับ ข้าวฟ่างกลุ่มนี้ราคาเมล็ดพันธุ์อาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าจะให้ผลผลิตสูงและทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดีนะครับครับข้าวฟ่างที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าข้าวฟ่างหางกระรอกนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า foxtail millet นะครับหรือ Italian millet นะครับประโยชน์ของข้าวฟ่างชนิดนี้ก็คือเราใช้สำหรับเป็นอาหารเลี้ยงนกสวยงามหรือใช้ทำขนมนะครับ นอกจากจะใช้เมล็ดแล้วนะครับต้นสดของข้าวฟ่างหางกระรอกชุดนี้ยังสามารถจะใช้เลี้ยงสัตว์พวกวัวควายม้าแพะแกะได้ทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับข้าวฟ่างชุดนี้นะครับเป็นข้าวฟ่างพันธุ์ส่งเสริมของศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นข้าวฟ่างขาวชื่อพันธุ์ KU439 นะครับเป็นข้าวฟ่างที่ให้ผลผลิตสูงมากนะครับถึง 900 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ข้าวฟ่างชุดนี้ปกติก็จะใช้เมล็ด ไปเป็นอาหารสัตว์นะครับเพราะว่าประเทศไทยเราผลิตข้าวฟ่างได้ประมาณปีหนึ่งในพื้นที่ประมาณ 500,000 ไร่นะครับแล้วก็ผลผลิตส่วนใหญ่เกือบ 90% ก็จะใช้เป็นอาหารสัตว์ในโรงงานอาหารสัตว์นะครับข้าวฟ่างที่เห็นอยู่นี้ออกจะดูประหลาดนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเราก็เรียกข้าวฟ่างไม้กวาดนะครับที่เราเรียกข้าวฟ่างไม้กวาดเพราะว่าเรานำรวงของข้าวฟ่างชนิดนี้ไปทำไม้กวาดนะครับอย่างรวงที่เห็นนี้จะแตกต่างจากข้าวฟ่างทั่วไปเพราะว่าเขาจะมีก้านรวงที่ ยื่นออกมาจากคือมีแส้ยื่นออกมาจากก้านรวงจากจุดเดียวกันเลย เมื่อเราทำการปลูกและเก็บเกี่ยวไปทำไม้กวาดนะครับเราก็จะขูดเอาเมล็ดตรงนี้ออกแล้วใช้ก้านรวงนี้ซึ่งมีความสปริงตัวได้ดีมากเนี่ยใช้ในการทำเป็นไม้กวาดออกจำหน่ายนะครับ ครับสำหรับข้าวฟ่างที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นข้าวฟ่างสายพันธุ์เพศผู้เป็นหมันซึ่งเราจะเรียกว่าเอรายนะครับ เอรายนี่เราใช้สำหรับเป็นสายพันธุ์แม่ในการผลิตข้าวฟ่างลูกผสมนะครับ ซึ่งปกติแล้วสายพันธุ์เพศผู้เป็นหมันนี้เราจะพัฒนาขึ้นมาส่วนใหญ่จะมีต้นเตี้ย อายุออกดอกเร็วเพื่อให้ลูกที่ได้หรือข้าวฟ่างลูกผสมพันธุ์ใหม่เนี่ยมีต้นเตี้ยและอายุออกดอกเร็วด้วยนะครับ สำหรับข้าวฟ่างที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นข้าวฟ่างลูกผสมพันธุ์ใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีอายุออกดอกเร็วผลผลิตสูงและก็ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดีอย่างปีนี้มีฝนตกชุกมากน้ำท่วมหลายครั้งนะครับแต่ข้าวฟ่างลูกผสมยังสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ตามปกตินะครับซึ่ง จากการทดสอบในช่วงแรกๆเราจะเห็นว่าผลผลิตพวกนี้จะประมาณตั้งแต่900ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่นะครับเรามีการทดสอบซ้ำในหลายๆที่เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถจะปลูกได้ในหลายๆแห่งในหลายๆสภาพแวดล้อมนะครับครับสำหรับ พันธุ์ข้าวฟ่างลูกผสมที่เห็นอีกชุดหนึ่งนะครับพวกนี้เราจะเน้นต้นเตี้ยอายุออกดอกเร็วและก็ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีสิ่งที่เราเน้นอยู่ประจำทั้งหมดของข้าวฟ่างลูกผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือเอกชนก็คือผลผลิตสูงนะครับและสามารถจะทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีเพราะว่าข้าวฟ่างโดยทั่วไปแล้วก็จะทนแล้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นพันธุ์หนึ่งที่อายุเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นนะครับต้องการ ช่วงที่มีน้ำฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่บังเอิญช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีฝนตกชุกนะครับทำให้มีน้ำค่อนข้างจะเยอะทำให้ต้นอาจจะผิดปกติไปแต่ยังไงก็ตาม ข้าวฟ่างลูกผสมทั่วไปก็จะสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดีไม่ว่าจะค่อนข้างแห้งแล้งหรือมีน้ำท่วมขังนิดหน่อยแล้วก็ไม่อยู่ในช่วงนานนะครับคืออาจจะมีน้ำบ้างเป็นบางช่วง
การนำข้าวฟ่างมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นั้นยังเป็นการช่วยให้มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นผลิตภัณฑ์ข้าวฟ่างบางชนิดยังอาจเป็นสินค้าส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้ด้วย นับว่าตลาดของข้าวฟ่างยังมีอีกมาก ตลาดดีทนต่อความแห้งแล้งเป็นเยี่ยมและต้นทุนในการผลิตต่ำดังนั้นข้าวฟ่างจึงน่าจะเป็นอีกพืชหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้แก่เกษตรกรไทยอย่างแน่นอน
และในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสารคดีสั้นที่ส่งเสริมโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
งาช้างสีขาวโค้งงอนแต่ดูทรงพลัง คงไม่สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้พบเห็น หากไม่บอกให้รู้ว่าเป็นผลงานการสลักเสลาจากหินอ่อน โดยฝีมือช่างชาวหมู่บ้านโพพัฒนา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในหลายรูปแบบของหัตถกรรมหินอ่อน จังหวัดกำแพงเพชร หัตถกรรมหินอ่อนเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของสหกรณ์การเกษตรพรานกระต่ายจำกัด โดยเฉพาะหินอ่อนสีชมพูที่มีความสวยงามและพบได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรเท่านั้น เริ่มจากนำหินอ่อนก้อนโตมาตัดด้วยลวดเพชรให้มีขนาดเล็ก นำเข้าแท่นตัดตามรูปทรงที่ต้องการ กลึงให้ได้รูป ขัดให้พื้นผิวเงางามก่อนประกอบเข้ารูป ได้เป็นผลิตภัณฑ์จากหินอ่อนหลากหลายรูปแบบและการใช้งาน นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งความภูมิใจ ในโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์